มื้อแต่เรามักเนาะ เราว่ามันแซ่บ พ่อเพิ่นว่ามันแซ่บ เราก็กิน กินมา7 ปีแล้ว ทำอะไรกินคะทอดกุนเชียงค่ะ โอ้ยหัวใจเร็วๆขอ100,000ใจแน่ค่ะ แสนใจแน่จ้า ไอ้สติ๊กน่าจะไปนู่นค่ะ ไปซื้อของ โอ้ยเดี๋ยวบอกให้เข้าไปรับลูกมาด้วย ยังไม่ทันได้ไปรับลูกอยู่ไอ้สติ๊ก เดี๋ยวเฮ็ดข้าวผัดให้เจเดน กาแฟ ร้อน ชื่นใจ ไปหาเบิ่งของให้เจเดนกัน มันมีจะได้คุยไปด้วย จะได้คุยไปด้วย ก็สิได้เว้าไปน้ำสิได้ อันนี้ไปน้ำเนาะมื้อเช้าเนาะ เฮ็ดกับข้าวไปน้ำ ตอนนี้ไม่มีโปรกาแฟแล้วค่ะ บ่มีจ้าตอนนี้ เดี๋ยวเฮ็ดข้าวผัด ชาไข่อหย่างดีมื้อนี้มื้อเจ้าอยากได้อีหยัง มีชาไทยกับชาเขียวอยู่ข้างนอก เออแล้วทำไมฉันถึงไม่พูด มื้อเจ้าก็เงียบข่อยก็เงียบแบบนี้ ไม่หรอกค่ะสมองยังคิดเรื่อง เออ คิดอย่างอื่นอยู่ ยังไม่กินข้าวเลยค่ะขายลิปไม่ได้ค่ะยังไม่แต่งหน้าเดี๋ยวสีมันไม่เห็น ขายเครื่องสำอางเราต้องสวย นี่คือเรื่องจริงค่ะเขาต้องงาม อืดๆอัดลาดมาขายผู้ใดก็สิซื้อ แม่นบ่ล่ะหมู่เจ้าขา เอานางบีบ่ถือบ่ เฮ็ดหน้าอืดลืดอาดลาด จักว่าอิหยังต่ออิหยังจังซี่ผู้ใดก็สิอยากซื้อ สวัสดีค่ะทุกคน พากันกินข้าวกินน้ำหรือยังนี่ ร้านอาหารเสร็จยังไม่ได้ทำแล้วค่ะร้านอาหารพับโครงการไว้นางบีบอกโดนแล้วเด้ นางบีบอกไปแต่โดนแล้วเด้ว่านางบีพับโครงการไว้ก่อนค่ะ นางบี ยังไม่ คือความรู้สึกมันยังไม่อยากทำ นะคะเนาะ ที่มันมีอย่างต่างๆนานานั่นแหละก็เลยแบบ ว่าเป็นอย่างค่ะ หยุดไว้ก่อน ลงทุนจังสิมันก็ลงหลายล้านคือกัน10-20 ล้านจังสิ เสียดายเงินถ้าใจเรายังไม่พร้อม ไม่ทำ คันเฮ็ดก็สิเฮ็ดร้านน้อยๆ เอาเล็กๆพอค่ะ มีอยู่2 โต๊ะจังซั่นพอ มาไล่ตำส้มตำ ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวเตรียมของก่อนค่ะ เตรียมของที่จะ ทำข้าวผัด เห็นไหมยำหัวตาเลี้ยงน่ารักมาก เออก็ตารักดู เวลาตาฮักกับตาฮักอยู่เวลาบ่กินนะ ก็หวังว่าเพิ่นสิเป็นจังซี่ไปตลอดไป เนาะมื้อเจ้า ยิงรถอยู่ข้างในจ้า ยิงรถนอนยังบ่ตื่น กินกาแฟก่อนข้าวนึง <laughs> โกโก้ก็กินดีค่ะมื้อเจ้าเอ้ยบัดนี้ คนที่เคยกินโกโก้ก็ติดโกโก้ กินกาแฟค่ะ1,000ตากับยายยังไม่กลับ ขอ100,000ใจหน่อยได้ไหมคะ อร่อยเลย ตากับยายยังไม่กลับจ้า ยังอยู่อยู่ โกโก้กระแซบขี่กระดีคักสบายท้องคักนั่งบีอีหลีจะเอ้ยอันนี้ยอมรับเลยค่ะ โกโก้ก็คือที่สุดเหมือนกันนะคะ สั่งตลอดเลยค่ะขอบคุณนะคะ รีวิวมาให้น้องบีเนี่ย เดี๋ยวให้ อาหารให้ อย่าเป็นน้ำมันสิหิว ชาเย็นกินดีมากครับไปเล่นน้ำแล่นหาแต่ห้องน้ำเนี่ย มันเป็นชาขี้ของทุกอย่างมันเกี่ยวกับขี่ยังวะ ได้ยังกินมื้อนี้นางบีจะทำข้าวผัดก่อน แล้วก็จะผัดผักบุ้ง ใครยังดีมื้อนี้ยกเว้นกาแฟเด้อบ่มีเด้อ บ่มีอีหลีค่ะ ฮะ
มันพอไหม
แจ็คแล้วเนาะหนูบ่ได้ถือไว้ไดเดี๋ยวจะไปฮู้ เดี๋ยวหนูจะไปอยู่แม่ หนูจะไปอยู่ ไม่ได้อยู่สุรินทร์นะคะน้องบีอยู่กรุงเทพบ้านน้องบีอยู่สุรินทร์บ่เป็นยังซี่ บ้านน้องบีอยู่สุรินทร์ห้างๆหลังน้อยๆ บ่มีเงินเดี๋ยวสิหาเดี๋ยวสิเร่งขายของเอาเงินไปสร้างบ้านอยู่สุรินทร์อยู่จักหลังนึงเนาะ เพื่อกรุงเทพน้ำท่วมกลับไปพุ่นก็สิได้มีหม่องอยู่จังซี่ดีบ่มื้อเจ้า ไม่ต้องสร้างหลังละแพงมาก บ่มีเงิน100 ล้านสร้างคือเขา สร้าง หลังละ4-5 ล้านนี่ก็พอแล้ว อีหลี บ่มีตังค์คือเขา จังสิได้เฮ็ดหลังใหญ่ๆ ปล่อยก็เป็นบ้าน้ำเจ้าน้ำบีไล่ย้ำใดก็เข้ามาเบิ่งเอ้ามันต้องจังซี่เขาเป็นหมู่กัน นางบีอยู่ศรีนรงค์ค่ะ เขาเป็นหมู่กันไล่ย้ำใดก็ต้องเบิ่งกันกันเนาะ บ่เบิ่งกันและกัน เหงาพอดีแล้ว มันเป็นจังซี่ มีโปรชาไทยประจากคุณจันจีลา เดี๋ยวเด้อโปรชาไทย ชาไทยบอก ได้ค่ะเดี๋ยวนังบีจัดให้เจ้าสิเอาติจันจีลา เดี๋ยวนังบีจัดให้คุณจันจีลาคนเดียวก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวนี้ไปทิ้งก่อนนะแป๊บหนึ่งเด้อ เศษอาหารออกไปทิ้งก่อน อยากลองซิมจ้าได้ค่ะชอบค่ะกาแฟเป็นคนท้องผูกชอบกาแฟกับแซ่บโกโก้กับแซ่บ ชาเขียวชาไทยกับแซ่บนั่งบีบอกเลยอร่อยทุกอย่างค่ะ แต่ตอนนี้บ่มีโปรชาไทย สวัสดีสงกรานต์นะคะ ทุกคนคอยดูเถอะสงกรานต์ปีหน้ามันจะใหญ่กว่านี้อีก แป๊บนึงพอแป๊บนึง หนูเตรียมของแล้วเดี๋ยวหนู กินกาแฟ
Hay vậy
ตื่นแล้วจริงรถ
ตื่นแล้ว
โอ้ เดี๋ยวหนูล้างกะละมังกระทะ ปีหน้าสงกรานต์ประเทศเราอ่ะ มันจะยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเจ้าถ้าเบิ่งเลย จะเสื้อคอยนี่ ปีนี้ใหญ่กว่าปีที่แล้ว บาทนี้ ปีหน้าใหญ่กว่านี้อีกโอ้ คนก็สิหลั่งไหลมาคักเด้บัดนี้ พระเจ้า คนสิไหล มาอย่างบักคัก